สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับช่องน้องเจี๊ยบสะใภ้พ่อแลชาแนลกันอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะ น้องก็ไม่ได้เข้าสวนนะคะ ฝนตกแล้วทางก็จะค่อนข้างไปสวนลำบากนะคะ ก็จะเละไปหมดนะคะเพื่อนๆ น้องก็เลยว่าจะมาตกแต่งต้นบอนไซของเรากันนะคะ เมื่อวานก่อนไปขึ้นเขามาแล้วน้องได้อันนี้มานะคะ คุณพ่อบ้านไปขุดมานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคืออะไร นี่นะคะ เป็นมอสค่ะเพื่อนๆ เป็นพืชธรรมชาตินะคะ ที่อยู่บนเขา นี่นะคะ เราก็ไปขุดมานะคะ เพื่อเอามาตกแต่งต้นบอนไซของเรานะคะ ไม่ได้เอามาเยอะนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ตั้งหลักว่าจะไปเอานะคะ น้องไปหาเห็ดมานะคะ ก็เลยได้มาเท่านี้ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า ตอนนี้คุณพ่อบ้านทำอะไรกันอยู่ ก่อนเราจะตกแต่งด้วยมอสนะคะ เพื่อนๆ เราก็มาตกแต่งต้นบอนไซของเราก่อนนะคะ จะเป็นตัวนี้นะคะ กระถางต้นนี้นะคะ ที่เราจะนำมอสมาตกแต่งนะคะ ตอนนี้เราก็กรีดไปก่อน ตกแต่งให้สวยงามก่อนนะคะ นี่นะคะ ต้นนี้นะคะ ประมาณ 2 ปีกว่าได้แล้วนะคะเพื่อนๆ ไม่ได้ทำอะไรมากมายนะคะ นี่นะคะ มาเป็นลูกเลยค่ะ เราก็จะกรีดทิ้งไปค่ะ ตกแต่งเขานิดหน่อยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวไปรอบหน้าน้องต้องไปขนมอสมาเยอะๆละ คิดว่าถ้าเอามาตกแต่งแล้วเขาก็น่าจะดูดีขึ้นนะคะเพื่อนๆ ยกระดับให้บอนไซของเราอีกนะคะ ถ้าเราเอามอสมาตกแต่งนะคะ นี่นะคะ ต้องค่อยๆทำนะคะ <laughs> เดี๋ยวดูความสูงของน้องกันนะคะ ต้นนี้ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะ ต้นเขาก็จะสูงแล้วนะคะเพื่อนๆ ประมาณ 2 ปีกว่านะคะ ต้นนี้
ปล่อยให้มันสูง มันสูง
อันนี้เราจะเอาไว้สูงเหรอ
ต้นนี้ปล่อยสูง
ต้นนี้จะปล่อยสูงนะคะเพื่อนๆ อันนี้เราก็จะตกแต่งจัดทรงเข้าไปนะคะ นี่ก็จะใช้ลวดตกแต่งจัดทรงเขานะคะ เราอยากได้ทรงแบบไหนเราก็ล็อกเขาไว้เลยค่ะเพื่อนๆ เป็นลวดดัดบอนไซนะคะ
พอแล้ว ลมพัดที่ได้บ่หัก
กันลมนะคะเพื่อนๆ ไม่ให้ยอดหักนะคะ นี่นะคะ เราก็จะล็อกไว้นะคะ เพื่อไม่ให้ยอดเขาหักนะคะ เอาลวดบอนไซนะคะ ลวดดัดบอนไซมาล็อกไว้นะคะ เพราะว่าของน้องเวลาโดนลมแรงๆก็หักไปหลายต้นแล้วนะคะ นี่นะคะ มาถึงขั้นตอนการตกแต่งต้นบอนไซของเราด้วยมอสนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ไม่รู้จะพอหรือเปล่าเนาะ เอามาน้อยเกิน ยกระดับให้บอนไซของเราดูสวยงามขึ้นมานะคะ นี่ ใส่ไปเลย เดี๋ยวรอบหน้าน้องขึ้นเขาน้องก็จะเอามาอีกนะคะ เพราะว่าบอนไซน้องมีหลายต้นอยู่นะคะเพื่อนๆ
มันก็โต เดี๋ยวมันก็ขยาย
มันขยายได้ไหม
ได้
เหรอ
เดี๋ยวมันก็ยืดออก
นี่นะคะ
แตกกอออกซะ
มีข้อดีไหม เราใส่แบบเนี้ย
ช่วยเก็บความชื้นไง นิดนึง
ค่ะ ประมาณนั้นนะคะ
บ่ให้หน้าดินมันแห้ง โอ้ พอพอดี
พอเหรอ
นี่
ประมาณนี้นะคะ บ้านน้องอยู่ติดเขานะคะเพื่อนๆ เยอะแยะเลยค่ะเขา
หมดแล้ว
นี่ค่ะ หมดพอดีเหรอ
หมดพอดี
ได้มาน้อยนะคะ
บ่เต็ม เดี๋ยวมันก็ขยายตัว
ประมาณนี้ก็พอค่ะเพื่อนๆ เพราะว่าเรามีเท่านี้เราก็ใส่ไปเท่านี้นะคะ นี่นะคะ พอเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะคะ ดูไปดูมาเหมือนเป็นบ่อน้ำแล้วมันเป็นแหน <laughs> ใช่ นี่นะคะ เดี๋ยวเขาก็จะขยายตัวแล้วก็จะเต็มกระถางของเราพอดีนะคะเพื่อนๆ นี่เดี๋ยวน้องให้ดูต้นเต็มๆนะคะ พอแต่งออกมาแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ค่ะ
ต้นต่อไป
นี่นะคะ 2 ปีกว่าแล้วนะคะ อันนี้เราก็จะกรีดไปได้หลายรอบแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ กรีดออกไปหลายรอบแล้วนะคะ ต้นนี้จะทำอะไร
กรีดอีก
กรีดอีกเหรอ นี่นะคะ ต้นนี้ก็เสร็จไปเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวมาดูต้นต่อไปนะคะ ก่อนจะไปนะคะ เดี๋ยวน้องให้ชมอีกหนึ่งต้นนะคะ อันนี้เราก็จะมากรีดเหมือนกันนะคะ ต้นนี้ประมาณปีกว่านะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ปีกว่าได้ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะกรีดจัดแต่งทรงนิดหน่อยนะคะ อู้อากาศร้อน
เดี๋ยวฝนตก เดี๋ยวแดดออก
มีเวลาว่างนะคะ เวลาที่เราเข้าสวนดอกดาวเรืองไม่ได้นะคะเพื่อนๆ ก็จะมาตกแต่งเล่นนะคะ เป็นกิจกรรมยามว่างของเรานะคะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะ น้องก็มือใหม่เหมือนกันนะคะ
ไม่หัดกรีด
โอเคค่ะ เพื่อนๆก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยววันนี้น้องไปแล้วนะคะ นี่นะคะ ก็จะประมาณนี้ค่ะ ก็กรีดไปเรื่อยๆค่ะ สำหรับวันนี้น้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ